วัดยา
โอ้โหยุง
เคยไปตัดตรงนั้นตรงนี้นะ
พระอ่อน คาถาคาถาเมื่อกี้เนี่ย ท่องว่าไง พุทโธอะไรนะ ฮะ
พุทโธอยู่หลัง
พุทโธอยู่หลัง
ธรรมังอยู่ข้าง
ธรรมังอยู่ข้าง
พระบางอยู่เก้า
พระบางอยู่เก้า
พระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าอยู่หัว
อมสหับ
องค์สหับ
ตับกูเป็นทอง
ตับกูเป็นทอง
บีนองกูเป็นเหล็ก
ฮะ
บีนองกูเป็นเหล็ก
มันคืออะไรเนี่ย
โอ้คาถา
พี่น้องกูเป็นเหล็ก
อืม
บีหนองน่ะแปลว่าอะไรบีหนอง
พี่หนองคืออะไรพี่หนองอ่ะ
บีนองไต้งองเนี่ยเนี่ย
เออบีเออบีน้องเนอะ
น่องน่อง
บีเออบีน้องเออกูเป็นเหล็ก
เออ เออบีนองเนี่ยคนคนโบราณเขาเรียกว่าบีนอง
น่อง
บีน้องกูเป็นเหล็กเออ
เออ
น่อง
เออพัน
เดี๋ยวนี้เขาเลือกน่อง
เอออะไรต่อไปอีกอ่ะ บีน้องกูเป็นเหล็กอะไรต่ออีก
ฮะ โอ้มัน พูดไม่ไหวแล้วเมื่อยแล้ว
อ้าว จะได้ท้อง มันมาไหวได้เดี๋ยวจะขึ้นภูหอเนี่ย
ผมเสียใจอยู่เสียใจอาจารย์เอาให้อยู่ผมอยู่ภูหลวงกระถาเท่าเงาะ เออเอาเมียเยอะ
เออ
เออผมก็พูดมาตั้งแต่แปรภูหลวงถึงบ้านน้ำคู่แล้วไม่โบนี่หายแวบไปเลย
คาถาเอาเมียเยอะ
เออ
ได้เมียหลายคน
นี่เมียหลายคน
จำไม่ได้เลย
โอ้ยเอายากันยุงมา
จำไม่ได้จ้ะ
อืม
ทาหน่อย
โอ้ทีแรกผมจำได้อยู่
อ่ะลุยต่อลุยต่อเลยลุยต่อเลย
เดี๋ยวเอายากันยุงใส่
ลุยต่อเลย
จ้ะ
ถ่ายแล้วถ่ายเรียบร้อยแล้ว อ่ะลุยต่อเลยเราจะไปภูหอไปหน้าผาไปถ้ำไม่ได้ พานอ่อนน้ำ พานอ่อน เรามาถึงในเขาเรียกเนี่ยตาดตาดและตาดหนึ่ง
ตัดมาตัดมา ห้อยของจาน
นี่ตาดห้วยกกจาน
เขาเรียกว่าหลักตาดห้อยของจานเพราะมีอาจารย์มามามาอยู่เยอะก็เลยเรียกว่า ตาดห้อยกกจาน
เขาอยู่ตรงไหนอาจารย์มาอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงโน้นถึงโน้นอ่ะ
เออเอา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 พานนอนน้ำไปไปดูตาดสูงๆดิ ตาดหนึ่งตาดห้วยกกจานเอามาพานอ่อนมา โอ้ โอ้โอ้โอ้
ให้ผมไปเถอะมันไปยากมันเหนื่อยมันหมื่นแล้ว
เออมาดู
กลัวจะล้ม
อ่าตอนนี้อยู่กับพานอ่อนอยู่ตาที่หนึ่ง
ทำนี่กับบะหมี่บุญสถาน
พานอ่อน
ท่านธรรมาก็พระอาจารย์
โอ้โหนี่เราเข้ามานี่เป็นโลแล้วมั้งเนี่ยถึงยัง
ครับ
ถึงโลแล้วนะ นี่เรามาอยู่กลางป่าภูหอแล้ว กลางหรือยัง
กลางแล้ว
หรือยัง
กลางแล้ว
ถึงกลางๆแล้วนี่เรียกว่าตาดตาดกกจานดิ
ตัดปกจาง
กองจาน
ตาดกกจานนี่โอ้โหน้ำไหลลงตาดนี่
หน้าต่อกินแล้ว
แรก
น้ำนี่ไหลลงจากนี้ไปที่ไหนเนี่ยไปที่ไหน
ลง
ไปลงห้วย
ของที่มานำคู่
ห้วยน้ำคู่
ไปห้วยน้ำคู่นะ
ไม่นำคู่
เนี่ยพานอ่อนนะหกสิบเจ็ดแล้วไหวเนี่ย
ฮะ
ไหวไหม
ไหว
จริงอ่ะ
อ่า
คาถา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 ใหม่
เออ
ตัวใหม่
คาถาใหม่
ช่อใหม่
คาถาใหม่ก็นะโมพุทธายะยะถาวหายมันจะปวดอะไรก็ให้มันหายหมด
เออ
เออ
เอานำ พานอ่อนลุยต่อลุยต่อพานอ่อน
ไป น้ำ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 พระอาจารย์สิ
อ่ะไปก่อนเลย โอ้พานอ่อนถ้าอยากหกสิบเจ็ดแล้วพานอ่อนหกสิบเจ็ดจะไปไหวเรา ลูกหลานพานอ่อนลุย ตามพานอ่อนอย่างเดียว เออ ที่ลงไปหรอบนหลังหลังภูหอมีไหม
ลงยอดเลย
มีอยู่ใช่ไหม พอกองทัพมา
ผมไม่เชื่ออ่ะ
เราวัดแค่สี่ไร่
ผมประมาณสักสี่ไร่เอง
อ๋อมันก็ไม่ห่างกันขนาดนั้น นี่นี่นี่ต้นอะไร
ตีนอีลุง
ตีนอีลุงมันยาแก้อะไรอ่ะ
ยาเป็นยาถอนถอนพิษยาถอนพิษใส่น้ำมะนาว
ถอน เห็นไหมมะนาว
เออน้ำมะนาว
ไม่มีคาถาไหมมีคาถาไหม
ไม่งอดตอด
ไม่งอด
อีเปเป
ฮะ
อีเปเป เรียกชื่อมัน
อีเปเป
อีเปเป
เออ
เออ
เรียกโกโก้หน่อยอีตินลุงยาตินลุง
อ่ะ อีแปะแปะมึงมึงมานอนอยู่ใต้กับขอนมึงมานอนอยู่ใต้กับไม้พระเจ้าสั่งไว้ให้กูมาเป่ามึงอีแปะแปะ
เพียง
เพียงไป
อ่ะไปตัดสองเลยโอ้โหผ่าน
ตัดสอง
สุดยอดจริงๆผ่านเนี่ยอืม พักจะนอกกูงานนี่เนาะ ไปต่อ ถ้าจะมาเป็นลมอย่าลืมช่วยเหลือเลยนะ
ฮะ
ถ้าจะมาเป็นลมอย่าลืมยาติดลุงเลยนะ
อืม ญาติลุง
โอ้โหนี่ตาที่สอง ดูตาที่สองโอ้โหไปเลย
สอง ตาที่สามตาที่สี่ตาที่ห้า
นี่มันไปถึงยอดไหมเนี่ย
ถึงยอด
ถึงยอดไอ้ภูหอเลยใช่ไหม
ตาที่สี่อยู่ตรงนู้น ไปเยอะ
โอ้โห เอาเอาเอางาน
ไปเยอะ
งานนี้เอาเอาเอา
โอ้ยอาจารย์เนาะพูดกับอาจารย์แล้วลืมหมดข้าวไงโอ้ยเหนื่อยแล้วไม่ได้กินข้าวไง
โอ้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 ยไปแต่คน
นิมนต์
ตีนตีนบอกไปน้ำ อ่ะ โอ้โห มามามาผ่านผ่าน
เนี่ยตาที่สอง
นี่เรียกตาที่สองนะ
ครับผม
เออเขาง่ายไม่ต้องคิดแต่เขาง่าย
เอาไปดูเลย ไปดูอยู่ใกล้ๆนู่น น้ำไหล
เอ๊ะพานอ่อน
ครับผม
ข้างหน้ามีเซเว่นไหม
อะไรวะ
เซเว่นอีเลฟเว่นที่ขายของตามปั๊มมีไหมข้างหน้า
ไม่มี
เอ๊ะถามเล่น โอ้ยผ่าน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  นะเอาคนผ่านน้ำก่อน คนผ่านน้ำก่อน โอ้โหน้ำ
เนี่ยตัดสองครึ่ง
ชื่นใจเลยเนาะโอ้ดูดูก้อนหิน ไม่ใช่ อ่ะ อ่าอ่าอ่าโอ้โหนะผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว
ตัดสองครึ่ง
โอ้โหนนตาดโน่นนะ อ่าประเทศไทยประเทศไทย
น้ำไหล เอออาจารย์ก็อาจารย์เก่งๆไม่ได้กลัว พาเดินไหนก็เดินได้หมด
มามา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไหวยกหน้าเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลยพานอ่อน อาตมาคนอ่อนแอมามาน้ำ
หายาอายุวันธนะมาให้สันด้วยนะ
โอ้โห หมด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 อ่ะ มาเลยพานอ่อนไปไว้ไปไว้ โอ้ถ้าเกิดฝนตกบนภูเขาน้ำมานี่จะหลบทันไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รอดรอดรอด ผ่านอ่อนไปไว้เลยดิ
เฮ้ย รอดรอดรอด โอ้
มาเลยพานอ่อนมานี่
ฮึบ
พานอ่อน
ครับผม
โอ้โหมาดิถอดก่อนถอดหมวกก่อนโอ้ ไหวแล้ววันนี้โอ้โห อันนี้เป็นยังไงเนี่ยน้ำมาจากไหนยังไงเนี่ย
น้ำมาจากภูหอ
ไอ้ผู้หอ
ครับผม
แล้วเนี่ยเรียกว่าตาดไอ้ตาดสาตาดสองใช่ไหมเนี่ย
อาสอง
ตาดสองโอ้นี่มันสูงมากแล้วนะจะไปยังไงต่อเนี่ย
เดินเดินเดินไปที่ผมพูด
มีทางเดินนู่น
เดินขึ้นไปบน
รอบพูน
นี่พานอ่อนเหนื่อยยัง
ครับ
ถ้าเราไปตรงนี้เราจะเดินขึ้นมันมันจะ
เหนื่อยแล้ว
เดิน
ชัน
จะ
ขึ้นเขา
มากเดินได้
พานอ่อนจะอาบน้ำก่อนป่ะ
แต่พูดถึงว่าเราไปได้อยู่แต่มัน
ไม่อาบ
ทำไม
ไม่มีมันเดินยาก
อาบแล้วก็ไม่แล้วมันจะเหนื่อยเหมือนเดิม
อ๋ออยู่ที่บ้านก็ไม่อาบเหมือนกัน
อาบ ไม่อาบไม่ได้
ทำไมล่ะ
เหม็นจริง
เออ เอาเอาคาถาคาถาถึงตัดสองแล้วเนี่ย
นะโมพุทธยะยะถาวะหาย เฮ้ย
ฮะ แต่ก่อนมันก็จะพวกเก้งพวกฟานเยอะมา
อ้าวเยอะ
เคยมาแถวนี้เคยมาล่าอะไรได้บ้างแถวเนี้ย
โอ้โหไม่ต้องห่วง
ฆ่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
โหมันเป็นร้อยๆเป็นมาร้อยร้อยกว่าแล้ว
เออ
เออ
ไอ้เก้งเจ้ฟานนี่นะ
เฮ้ย
เอาดักยังไงเก้ง
หมู
หมูดักไงยิง
อ๋อกับลูกซองเนาะ
ไง
ใส่ลูกซองมาจากห้างเนี่ย
เออ เออ
ราคาสี่พัน
หัวปะนั่นดิ
อัพเอาตับเอาเลย
หัว
เออ ผมไม่กลัวแล้ว
รู้ยังเลิกยังทุกวันนี้เลิกยัง
เลิกแล้ว
เออ
เลิกแล้วเลิกทำแล้วไม่เอา
เออ
ผ้าเขาดู
พุทโธแล้วพุทโธแล้ว
พุทโธแล้ว
เออ เอ้าหลวงปู่ลีมาอยู่ลำบากนะเห็นว่าท่านมาอยู่นี่เราออกไปอยู่ทางโน้นภูหลวงกันเนี่ย
เออบุรีมาอยู่ก็ได้คาถานำเหือเลยขึ้นก็พูดให้ฟังด้วย
เออ
เออพุทโธบังธรรมโมบังสังโฆบัง
เออ
พุทโธบังปิดธรรมโมบังปิดสังโฆบังปิด
เออ
เออบุรี
โอ้
เออ ไปนิมนต์อาจารย์
โอ้มันงามตรงเนี้ยอันนี้มันไม่ใช่ดินเนี่ยหินใช่ไหมเนี่ย
เอาเป็นหิน
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวมันถ่ายรูปหน่อย
ไล่ แล้วผมมาฟันไล่เปน่ะถึงอ่ะ
มีไร่อยู่บนอีก
อ่า
โอ้
แล้วนี่มันเป็นดงหมดแล้วดงแบบนี้ผมไม่มาทำแล้วป่าไม้เขายึด
โอ้เนี่ยพาดอน
สาวสาวน้อยร้อยผัวนะ
อันนี้โอ้โหใบมันสวยจังเลยเนี่ย
เออ
มันเรียกเรียกมันยาอะไรเนี่ยยาอะไร
เป็นยาอายุวัฒนะ
อายุวัฒนะ คนแถวนี้ทำไมตายกันจัง
มันตายแล้วมันไม่หามากินมันก็ตาย
มันไปหายานี่ไปกินเหรอ
เออ
อันนี้เรียกเรียกชื่อว่าอะไรนะเนี่ย
ชื่อว่าสาวน้อยร้อยผัว
สาวน้อยร้อยผัว
ลากสามสิบ
สาวน้อยร้อยผัวลากสามสิบ
ครับผม
ทำไมต้องลากสามสิบ
เอาผมเรียกว่าอย่างนี้มันเป็นยาฆ่าฮอดแมลงวันก็ตายหนอนก็ตายเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
แมลงวันก็ตายหนอนก็ตาย
เออพยาธิใบไม้ในตับก็ตายหมด
โอ้ สาวน้อยร้อยผัว
เออเอาไปลากเอาไปต้มหูดให้มันสะอาดดีๆก็ต้มนะ
หูดหูดนี่คืออะไรหูดคืออะไร
ต้ม หูดให้มันสะอาด เข้าใจไหม
เออ
หลุด
เออ
เออนี่สาวน้อยร้อยผัวแล้วไอ้นี่อะไรอะไรเนี่ยอะไร
เออ อันนี้อันนี้เชียร์ลงโค้ง
ฮะ
เชียร์ลงโค้งนั่นนั่นน่ะนู่นนู่นเชียร์ลงโค้งนี่มันเป็นเออผมจะเอาไปโบกให้มัน นุ่มๆตำใส่แจ่ว
ว้าย
เออ
แซ่บปะนั่นเด็
ไปแทบ แทนชูรสได้นะ
อันนี้แทนชูรสได้ด้วย
ว่า
ห่วย มันดีปะนั่นดิ
อ๋อเฮ้ยบดีแล้วผมกินมาจะเกิดมาแล้ว
อันนี้อาจจะสาวน้อยร้อยผัวทำไมต้องร้อยผัวด้วย
นี่สาวน้อยแล้ว ฮะ
เก้าสิบเก้าผัวไม่ได้เหรอ
มันเป็นยาเขาเอิ้นสาวน้อยร้อยหัวมันยากำลัง
นึกว่าเก้าสิบเก้าไม่ได้เหรอเก้าสิบเก้าผัว้
ไม่ได <laughs>
เอ้าไม่ได้หลายยาแล้วไปต่อไปต่อไปต่อ
อ่ะ เอาลากมานะไม่ใช่เอาใบมันนะ
อ๋อนี่ยานี่ไม่ใช่ใบนะ
เออ
เอา
ลากมันนะ
ถ้าใบเป็นอะไรใบมันจะผิดผีบอก
ไม่ไม่เป็นยา
เออ
ลากมันเออลากมันเป็นยา
รากมันเป็นยา แต่ให้เวลาหาให้ดูใบก่อน
เออ
แล้วขุดเอาราก
เออ
โอเค
บัดนี้ทีนี้ได้ไปแล้วลากมันไม่ใหญ่แล้วมีแต่แค่นี้นะเนี่ยรุ่นเนี่ย
เออ
เออถ้ารุ่นใหญ่ก็มีเป็นตัวมันที่มันเขียแดงยอดแดง อันอันต้นแม่นี่ตัวผู้
อืม โอ้ถ้าเครือแดงยอดแดงเนี่ยตัวแม่
ตัวแม่หัวใหญ่
เออตัวแม่หัวใหญ่
หัวสำ
อันนี้ต้นผู้
หัวมันสำนี่แหละ
โอ้ยมันเหยียบโปรตีนก็ดี <laughs> ยิ่งผมหนองอยู่ไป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 โอ้ยเนาะไป
นิมนต์อาจารย์เดิน
เอาไปลุยต่อพัน พันอ่อนมามาพันอ่อนมา อ่า อันนี้ก็นึกว่านึกว่าเป็นดินไม่ใช่นะหินนะเนี่ย
เห็น
หินนะเนี่ย
ระวัง ระวังมันตกหาลาด
อ้าว โอ้พานอ่อน ขอพิงเชือกก่อนไม่ไหว เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้วก็ยังสวนไปสวนมาเดินโอ้ เหนื่อย
อ้าวเศร้าแล้วก็ไปสวนมาเดิน ก็ไปสวนเนี่ยมันไม่เอาทางพานอ่อนมาจะรู้ทางขึ้นภูหอได้ไงอ่ะ ฮะ
ผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ เบื่อบอกผู้ใหญ่แล้วพาเพื่อนไปพาเพื่อนไปก็ไม่ไหวไม่เอา
อ่า
มาหาผมมาแล้วก็มามามาตาม
เอาไม่พานอ่อนด้วยไปจะไปได้ไงเล่า
อืม
ใครจะหูทางเล่า
อืม
นี่ตรงนี้เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ตรงนี้มันเป็นไร่เขาแต่เดิม
เออ
เขาแล้วเขามาฟันทำลูกเดือย
เออ
สมัย สมัยนั้นมา มีจะสมัย พลเอกเปรมนะ
เออ
ทำไร่ลูกเดือยกันเยอะเนี่ย
โอ้ยมาถึงนี่เลยเหรอ
โอ้ยแม่นหมดเลย
แล้วรถใบเอายังไงของอ่ะ
รถเขาขึ้นมาตรงนู้น
เออ
นี่
โอ้โหนี่ขนาดนี้เหนื่อยๆขนาดนี้นะ ยังขึ้นมาทำกันอยู่เนาะ คนขยันทำลายป่าเนาะ
เพราะผมนี่แหละ
ห่วย นี่ว่าคนอื่น
เนี่ย ที่ผมอยู่ตรงนู้น
โอ้
อันนี้ของน้องเขย
โอ้
เออ
ตัวทำลายป่าที่พันอ่อนนี่แหละ
โอ้ยหมดอย่าง
นี่ เอาเอาเอาไปต่อไป อย่าพาเป็นลมนะวันนี้นะ
บูบัวเนี่ยกับปูมีเนี่ย
อ่า
พ่อเนี่ยพ่อผู้ใหญ่เนี่ย
อ่า
ลอยเหมือนกันเอาไปเรียนนักธรรมอุดรขอนแก่น
อืม ลอยกว่านั่นแล้ว
ลอยกว่า
สองหลวงปู่บัวนะสองสี่ห้าหก
โอ้ย
หลวงปู่ลีนะสองสี่หกห้า
เออ รุ่นเดียวกับปูมันมีปู
อันนี้แตนเขาเรียกแตนอะไรแตนมันรังนั่นอ่ะอันตราย
ตัวใหญ่นี่ ฮะ แอนตัวได้มี
มีคาถาอะไรป้องกันมันอ่ะ
ไม่มีกระถาป้องกันมันก็ศัตรูหาเราอยู่แล้วมันไปทำมันอ่ะ
มันศัตรูเราเลยเหรอ
อ่า
ห่วย
แต่ทำมันมันก็ศัตรูเลย
แล้วแล้วพระมันจะล่ำหัวพระไหมเนี่ย
ล่ำเลยไม่เรียก
ห่วย
เขาเปียกก็ตำจริง
โอ้ย อ๋อนี่ใกล้ยังเนี่ยใกล้ยังเนี่ยใกล้ยังเนี่ยใกล้ยัง
ใกล้แล้ว เวลาลงก็ลงนู้นลงนู้นลงนู้นนู้น ไม่ได้ขึ้นภูขึ้นเขา
อ๋อ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
หนาม
ห่วยคือตอบง่ายเถอะเนาะน้ำ
หนามกระจาย
น้ำกระจาย
เออหนามกระทิงหนามกระจาย
อันนี้เอาเรียกไผ่อะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย ไผ่ลวก
ไม่ลวก
ไผ่ลวก
เออ
อันนี้ก้อนหินอะไรเนี่ย
อ่าอันนี้ก้อนหิน
อืม
ก้อนหินอะไรอย่างก้อนหินดงก้อนหินป่า <laughs>
โอ้โหเอาน้ำก็เอาขวดใหญ่กว่าพระพานเนี่ย เอาเปรียบจริงๆเลย
โหอยู่ดีจะให้พระน่ะ
โอ้ใหญ่กว่าอีก
เออ
ใหญ่กว่าอีก
เอาผมจะผมผมผมไม่ยุ่งเกี่ยว
อืม
อันนี้ของพระ
อืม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 
อืม
อ่า อ่ะคัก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  โอ้ยพานอ่อน
เข้ายายสันเข้ายายก็ยังไม่ได้สันเนี่ย
โอ้ยยังไม่กินข้าวงายมาเลย
ไม่ได้กินเนี่ย
แล้วทำไมมากินมาก่อนแล้ว
เพราะเมื่อเช้าที่ผู้ใหญ่ไปสวนนั้นมันสารติดข้าว ก่อนข้าว
สาร สารติบข้าวอยู่
เออไม่มีเวลาตื่นขึ้นมาก็ไปสวดมนต์ให้เขาไปทำจอดกระดูกให้เขา
เขาเผาเขาตายกันเหรอ
เข้าน้ำมัน น้ำมันงา
โอ้คาถายังไงเนี่ย
เออ
อันนี้หัวไม่โปรตีนหอมหนองนี่ทำไงเนี่ยเป่าให้หน่อยเนี่ย
โอ้
เนี่ย
อมชิ้นคาดเส้นชิ้นบาบังอมหนังคาดเส้นหน้ามาโตอมลูกหักเส้นดูมาติดให้มันดีมันงามเหมือนเกาอมน้ำนาวน้ำหนึ่งเสียให้มันพงเหมือนแป้งให้มันแห้งแบบปูนโอโซมติด
อ๋อ
ผมใส่แบบนี้
เออเออ
เข้าน้ำมันงา
เออ
เออ
ไม่ใช่
หายมาเยอะ
ไม่ใช่ติดเชื้อโรคกันอีกนะ
ไม่มีเสื้อไม่มี
โอ้แน่นอนขนาดเลยคาถา
อ่า
อ๋อ
จอดไล่รถล้มรถไล่นี่แหละ
ไม่เก่งขนาดนั้นเลย อันนี้ก็คาถาพวกนี้ไปเรียนมาจากไหน
เออ อันนี้มาจากพ่อ
โอ้พ่อ
เออมุนเดิมปู่ย่า
อืมอืมอืม
อืม
แล้วได้ให้ลูกไว้ไหมลูกได้ปะ
ไม่เอามันไม่เอา
ห่วย
มันว่าเป็นทุกข์ เขาทรายเมื่อคืนก็ไม่ได้นอน
อืม
กลางวันก็ไม่ได้นอนมันก็ไปมีแต่ไปปัวเขาแล้วไม่มีประโยชน์อะไร
อ่า
เออเอาให้ก็ไม่ให้สม
อืม
เออคิดรู้แล้ววันละห้าสิบบาทก็ไม่ถูก หายแล้ว
เออ
ขาหักแขนหักเนี่ย
เออ
หายหมดเลยฟันไม่ได้
วัน วันละห้าสิบบาท
วันละห้าสิบบาทก็ไม่ได้
โอ้ย
เออ โทษอาจารย์
อ่ะคนละครึ่ง
อันมีอะไรเอามาปันผมเนี่ย
ฮะ
เป็นพระหลวงปู่ หลวงปู่ลี
ไอ้ย่างมาคนเดียวก็จะเป็นลมตายอยู่แล้วจะไปเอาอะไรมาอีก <laughs> มันจะมีอะไรมาอีกมันจะหนักพระอีกเลยดิย่างมาแค่นี้ก็จะตายกันละกลางทางแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยอยู่เนี่ย พุทโธหายอยู่เนี่ยกำลังตามหาอยู่เนี่ย
พุทโธบัง
เออ
พุทโธบังธัมโมบังสังโฆบังติดมันหายหมดเลย
เออ เออ
เออ อย่าไปใจสอบอานานมีอะไรก็ทานมาเลย
เออ นั่นแหละให้แล้วนะหนึ่งขวด
โอ้ สาธุให้อยู่ดีมีไกลเกิด
หาเต็มอกยังยาวอีกอยู่
เออคาถาขนาดนั้นจำมาขนาดนั้นจะเอาอีกอยู่เหรอยังยังไม่ไปปัวใครไม่ได้นอนอีกแหละ
ให้ ให้อาจารย์ยังเอาเอาไม่รู้
ให้ไปคราวนี้ไม่ได้นอนละปัวหนักกว่าเขาอีกไปปัวแต่คน
ไม่รู้ว่าใครจะเอากับใครเลย
อ่า
เราจะได้แบบแบบแบบของขอแบบหิ้ว
โอ้ยยุงนี่พอมันฝูงยุงเลยเนาะ
โอ้ยุงเยอะพระอาจารย์ก็บอกว่ายุงเยอะอยู่
อ่า
มันเยอะนะอาจารย์
อืม
ยุงป่ายุงลาย
แต่อาจารย์ไม่ต้องเรียนเอา
อืม
เพราะผมนี่มันได้เรียนมาแล้วผมก็เลยเป็นทุกข์
อืม
มันเยอะ
อืม
มันอยู่ในปูมเนี่ย
อ่า
เยอะ แต่ผมไม่ทำ
อ่า
ผมไม่เอา
อืม
ไม่ไปทำผู้นั้นไม่ไปทำผู้นี้
อืม
ให้ไปใส่ลูกใส่เมียเขาผมก็ไม่เอา
อืม
อืมผมไม่เอา
อืม
ผมอยู่เป็นธรรม
อืม
ชีวิตของผมมีแค่นี้
อืมอืม
ไม่ผมไม่ไม่โกยผมไปปัวขายนะครับปัวละหายผมก็ไม่มีตังค์ผมก็ไม่ถามเอา
อ่า
เออแล้วแต่ศรัทธาจะเกิดศรัทธาไม่ทานก็ทานไปเลยท่าน
อ่า คือไม่เคยถามเอาเลย
ไม่เคยถาม
ทำแต่หน้าตาสงสารให้เขารู้รู้เท่านั้นเอง
สงสาร แค่นั้น
ว่ากูอยากได้อยู่
แค่นั้นเอง ถ้าเอามันก็รวยหมดอ่ะ
เออ
เออ
อันนี้อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย
นี่ข้าควายขี้ควายขี้ควาย
เห็ดขี้ควาย
ครับผม
กินได้ไหม
ได้
โอ้มันดอกใหญ่ขนาดนี้มันแก่เหรอ
ครับ
โอ้โหดู
ผมไม่เอา
เออเออเห็ดขี้ควายดูดอกเบลอเบลอดูดิ
เออดอกก็เลิกก็เลิกเลยผมไม่เอา
เอออย่าไปทำลายมันดิ
เออ จะทำลายผมเกาะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาปีนภูเขามา เราเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงละ ขึ้นมาถึงชั้นสามของภูหอ ที่หลวงปู่ลีเคยมาพักปฏิบัติสมาธิภาวนา อาตมาเดินขึ้นมากับพรานอ่อนกับผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทีมของเราโอ้โหสุดยอดจริงๆญาติโยมทั้งหลาย อันนี้คือเงื้อมหินที่หลวงปู่ลีเคยมาพักในใน เรียกว่าปี ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นะ ปี สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสอง ต่อ สองพันห้าร้อยสาม ก่อนเข้าพรรษา สองพันห้าร้อยสาม ท่านมาอยู่ที่นี่ สามองค์นะก็คือมากับอาจารย์บุญพินแล้วก็มากับ พระค่ายนะตอนนี้สึกไปแล้วเป็นทิศค่าย ญาติโยมทั้งหลายดูบริเวณที่พระเคยมาพักภาวนายังมีร่องรอยอยู่ญาติโยมทั้งหลาย กล้องจะแพนไปยังมีร่องรอยของคนมาอยู่อาศัยอยู่นะ และมีรอยหินเรียงกันนะหินเรียงกันปูหินนอนใช่ไหมพานอ่อน
ครับผม
อ่าอย่างนี้ปูเรียกว่าปูหินนอน
ครับผม
พานอ่อนอธิบายสิจะอยู่กันแบบไหนอยู่ป่าเนี่ย
อยู่อดๆอยากๆไว้
อยู่โอยากๆพานอ่อนเหนื่อยแล้วเนี่ยเริ่มจะเหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย
ก็ยังบอกว่าเหนื่อยแล้ว
เออ
คันไม่เหนื่อยแล้ววิ่งไกลแล้ว
เออ
ไม่ได้กินข้าวเช้า
นี่เอาหินปู ดูหินปูเนี่ยรอยเอาหินปู
เออ
หินปูแล้วก็นอนญาติโยมทั้งหลายนี่ก็คือของเก่าๆนี่ก็คล้ายจะเป็นมุ้งเป็นโกดเป็นสบู่เป็นอะไรเก่าๆ
เออ
ไม่รู้แต่ปีพศไหนล่ะนะ อาจจะมีผู้มาตามหลังก็ได้แต่ว่าเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คน หรือว่าโดยเฉพาะพระเขาเป็นผ้าที่เป็นกรดเป็นอะไรอยู่นะ เป็นมุ้งเป็นกรดเป็นอะไรอยู่ของผู้เคยมาปฏิบัติศีลธรรม อันนี้คือร่องรอยจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะการปูหินนอน ปูหินนอนก็จะเห็นเงื้อมนี้สามารถนอนได้ ส่วนนี่พานอ่อนนี่ที่รอยหินพังลงมาได้ไงเนี่ย
เนี่ยมันก็พังลงมาแกะ
ครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นหน้าผาตรง
แกะลงมา
ฮะ
มันจะมาถึงตรงนี้
มาถึงตรงนี้เลย
ครับตอนนี้มันหินมันสไลด์ลงเลย
หินมันพังลงมาเนี่ยเยอะเลย
ครับ
หินพังลงมานี่ต้นอะไรนะต้นอะไรเนี่ยต้นเนี้ย
ตะโกหลังดำ
โกหลังดำ
ตะโกหลังดำอยู่บริเวณหน้าเงื้อมหน้าถ้ำตรงเนี้ยนะตะโกหลังดำอยู่บริเวณหน้าถ้ำตรงนี้
โกหลังดำ
แต่ถ้าฤดูแล้งไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้ต้นไผ่จะมองจากถนนมาเห็นเลย
ครับ
นะจะมองถนนเห็นแต่ถ้าเป็นฤดูฝนจะมองไม่เห็นว่าต้นไผ่มันบัง ดูความสวยงามของ ถ้ำ เรียกว่าภูหอชั้นที่สาม ซึ่งหลวงปู่ลีกุศลธโรและก็ลูกศิษย์ท่านอีกสองรูปมาจำพรรษาที่นี่
นิมนต์อาจารย์เอาเครื่องบินมาหาประพรมไปขึ้นไปเบิ้งหัวหลวงหุ่นงามกว่านี้
เนอะอ่ะ
เออ
อ่ะเอาตรงนี้ที่ปฏิบัติของหลวงปู่ท่าน เรามาดูโอ้โหนี่เราจะปีนขึ้นบนหลังหลวงปู่ลีบอกว่าท่านนอนตรงนี้ และท่านปีนขึ้นไปเดินจงกรมข้างบน
โอ้ยแมนตายกว่า
เออถูกไหมพานอ่อน
โอ้
สุดยอดไหม
สุดยอด
สุดยอดจริง
ถ้ำภูหลวงนั้นมีทางเดินจงกรมอยู่หน้าถ้ำ สบาย
เออไม่เป็นไรเอานี่เอา
ถ้ำนั่งสมาธิช่องถ้ำ
เอาภูหอนี่แหละภูหอนี่แหละไม่ต้องภูหลวงละภูหอนี่แหละ
เอา
ดูลานหินญาติโยมทางไหนดูลานหินไปทางนู้นโอ้โห
หุ่นมันงามมันสวยงาม
อ่าดูไปโน้นโอ้โหนั่นลานหินไปทางนู้นยาวเลย อ่าหินเป็นชั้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 น
คุณอารุณเตะ
อ่าดูบริเวณนี้ก็คือหินแต่ก่อนจะออกมาถึงต้นไม้เนี่ย และหินมันได้พังลงมา
เออ
หินได้พังลงมา ตามกาลเวลาของมัน น่าจะเป็นไฟนั่นแหละมันร้อนไฟนะไฟจากไม้ไผ่ไฟจากอะไรไฟไหม้ป่า ให้มันร้อนไฟหินร้อนก็เกิดพังลงมาได้
ขึ้นมาดิขึ้นไปเทียบไฟนี่
นี่แหละญาติโยมหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูข้างบน ชั้นบนว่าหลวงปู่ลีท่านปีนยังไง
ไปบ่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  ไปพี่
ไปที่ขึ้นไงสิ
ขึ้นไปเดินจงกรมยังไงอยู่ชั้นบนเราจะปีนขึ้นไปดูกันญาติโยมทั้งหลายเดี๋ยวตามไปดูกัน
เออไปลงไปเราพอนิด ลงไปเราพอนิดท่านก็ลงใส่พุทธะดอกข้าม
พานอ่อนเรามาถึงหลังก้อนหินหน้าผานั่นแหละ ไอ้เงื้อมตรงนี้พานพานอ่อนเห็นตั้งแต่ปีไหนที่เห็นแบบเนี้ย
โอ้ย ก่อน ก่อนตุลี
เออมาตั้งแต่เป็นเด็กๆเลย ปีนละ
ปีนมาแล้ว
หลวงปู่ลีต้องเดินจงกรมท่านต้องเดินแถวไหนแถวนี้เนาะ
ครับผม
เนี่ยเดินจงกรมทางจงกรมหลวงปู่ลีบนหลังหลังถ้ำก็ต้องเดินแถวนี้ เนี่ยตามจมทั้งหลังมาดูทางที่เดินน่าจะเป็นทางตรงนี้แหละที่ท่านเดินจงกรมเพราะว่า บริเวณนั้นก็เป็นหน้าผาเนี่ย ท่านเดินจงกรมตรงนี้แหละหลังถ้ำท่านบอกว่าท่านพักอยู่ใต้ข้างล่างนู้น แล้วท่านก็ปีนขึ้นมาบนหลังหลังถ้ำหลังถ้ำก็คือบริเวณนี้มีต้นมะกอก
ครับ
มะกอกอะไรนะเขาเรียกเนี่ย
กอกกัน
อันนี้คือมะกอกกันเนี่ยบนหลังถ้ำต้นมะกอกกันนะแล้วก็มีต้นไผ่
ไม่ลวก
แล้วก็ไม้รวกนะ ไม้รวกมะกอกกัน
ไม่ลวกไม่สาง
ไม้ซางต้น
ไม่ไผ่ไม่มี
อ๋อนี่เรียกไม้ซางเหรอ
ครับผม
อ๋อไม่ใช่ไม้ไผ่คือไม้ซาง
ไม่ช้าง
เออเขาเรียกว่าป่าซางเหรอ
ครับผม
อ๋อเลอเออเขาไม่ได้เรียกว่าไม้ไผ่เขาเรียกว่าไม้ซาง
ไม่ ไม่ช้าง
เออ นี่มันจะเป็นหน้าผาจะจมถลายมาดูพานอ่อนมาดูสิมันเป็นเป็นยังไงบ้าง เนี่ยมันจะเป็นหน้าผาแล้วก็มีต้นไม้ขึ้น ฤดูแล้งไฟก็ไหม้ใช่ไหมพานอ่อน
ไม่
ไม่เกลี้ยง
ครับ
แล้วจะมองจากถนนมาเห็นถ้ำตรงเนี้ย หลวงปู่ลีท่านบอกว่าท่านผ่านนั่งรถผ่านท่านเคยสิ่งตาดูเห็นอยู่ ก็แสดงว่าไฟมันไหม้หรืออยู่ระยะนั้นก็จะมองเห็นจากถนนนะ
ครับ
นี่คือที่บริเวณครูบาอาจารย์ท่านมาประพฤติปฏิบัติ ท่านบอกว่าท่านเดินจงกรมเสือมันคำรามนะแต่ก่อน
ครับ
มันขู่เสียงหาเมาเมา แต่ก่อนมีแหละเสือมันก็ข้ามไปข้ามมาจากภูหลวงนี่แหละมาภูหอ อ่าเป็นธรรมชาติของสัตว์นะ
แต่สร้างเขาสร้างหมูหมาบอกใครหมา
เออ
มาปีปีละครั้ง
แต่ก่อนในช้างก็ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
อ่ามันข้ามกันมา โอ้โหเนี่ย
มีมีแต่มีมีประจำมีนะ
หมีเออพวกหมีมี
มีมีหมูฟานเท่านั้น
ฟานเนี่ยร้องเลยเสียงดังไงฟาน
โอ้ลองไป
เสียงฟานเสียงเสียงไง
ป๊อบ
เอ้าทำไมเสียงกันอ่ะ
อ้าว มันก็ร้องอย่างนี้เนี่ย
ลองไงเอาอีกที
ป๊อบ
เก้งกับฟานอันเดียวกันนะ
อันเดียวกัน
กวางร้องไง
แป๊บ แป๊บแป๊บ
ฟาน
ป๊อบ
กวาง
แป๊บ
ฟาน
ป๊อบ
แน่นอนจริงๆเอามามาดูญาติโยมสถานนี้คือบริเวณที่ หลวงปู่ลีได้มาพักนะปฏิบัติภาวนาโอ้โหเราปีนขึ้นมา ไม่ต้องเจอมนุษย์หน้าไหนว่าใครจะขึ้นมาแย่งกับเราแหละ
มาแล้ว
ทางเดินพวกนี้จะมีใครแย่งกับเราเดินไหมมีไหม
ไม่มี
มีแต่เราเดินขึ้นมา ดูเนี่ยเมื่อเช้านี้คึกหน้าดูเลยพานอ่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลูกผู้ชายสู้ตายพอมาถึงแล้วแม่หน้าห้อยเลย
มันเหนื่อยนี่ ไม่ได้เดินเขา
เกิดนานแล้วจะมาเหนื่อยอะไร
ไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นเขานานแล้ว
กี่ปีแล้ว
หกเจ็ดปีเนี่ย
มัวแต่ไปปัวเขาอยู่นั่นแหละ
ครับ แล้วนี่ป่วยอยู่สองคนน่ะ
เนาะ
ไอ้หนึ่งมอเตอร์ไซค์
อ่า
ไอ้หนึ่งก็ ไปล้มเอ่อขึ้นขึ้นเรือนขึ้นบ้านไปแปลงบ้านถึง
อ่า
ไม่หักก็ตกลงมาคอแตก
เป่าอยู่
เป่าน้ำมัน
เป่าน้ำมันอยู่
เอาน้ำมันให้
เออท่านเป็นหมอนี่มีวิชาความรู้นี่พรานอ่อนนอกจากจะ ชำนาญในป่าแล้วยังเป็นหมอรักษาคนอีก
ครับ
อืมหลายอย่างเป็นมูลมูลมรดกพ่อแม่ให้มา
ครับ
พ่อนี่เป็นหมอรักษามา
ครับ
คาถงคาถาได้มาหมดเลย
ให้หมด
โอ้นี่เขาไปไหนแล้วทางโน้นอ่ะคือเงียบไปแล้ว
ไปแล้วเดินวะเดินไปพูด
เอาเราจะลงทางไหนเนี่ย
เดิน ลงนู้นน่ะ ตามเขา
นี่เรียกเราที่เราปีนขึ้นมาเสมอเขาเรียกว่าแปรใช่ไหม
ครับ
สันแปรเหรอ
ครับ
เรียกว่าสันแปรอ่ะเราจะไปกันละเราจะไปกันละไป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 
ไป ไปเดินละเดินมีมนต์เถอะไปมีมนต์
ลุยเลยลุยเลย